สำหรับดวงดาวที่จะโยกย้ายในรอบนี้สำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับ เรามาเริ่มกันวันที่ 1 พฤศจิกายน ดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกที่เวลา 15:56 น.หลังจากนั้นตัวดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีกันมีตำแหน่งอ่อนกำลังหรือนิดในวันที่ 3 พฤศจิกายนเวลา 16:59 น.วันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภอยู่ที่เวลา 20:46 น.หลังจากนั้นนะครับตามมาด้วยวันพุธที่ 15 พฤศจิกายนเวลา 14:15 น.ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกได้ตำแหน่งเป็นเกษตรมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็ตามด้วยดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกในวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายน 15:06 น.แล้วก็สุดท้ายปลายเดือนคือวันศุกร์ที่ 24 ดาวพระพุธก็โคจรอีกครั้งเข้าสู่ราศีธนูนะครับก็มีตำแหน่งเป็นปะอ่อนกำลังแต่โบราณเขาเรียกพุธสิงห์ธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวซามเขาเริ่มเข้าเวลา 3:58 น.เท่ากับดาวพระพุธ ย้าย2ราศีในเดือนเดียวนะครับแต่ในภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย มีดวงดาวนะครับนับเป็นครั้งเนี่ยย้าย6ครั้งนะครับ ในเดือนเดียวสำหรับพฤศจิกายน ปี 2566 ดังนั้นรายละเอียดของ 12 ราศีต่างๆย่อมเกิดผลกระทบแน่นอน เรามาติดตามรับชมกันได้ในรายละเอียดต่อไปนี้ครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ดีอีกเดือนหนึ่งในดวงชะตาของท่านเลยก็ว่าได้ ลัคนาราศีมังกรเนี่ย ในเดือนนี้จริงๆแล้วมันจะมีวันที่4วันที่5นะครับเป็นวันที่ดีในดวงฤกษ์ด้วยซ้ำไปใครที่วางฤกษ์แล้วลงลัคนามังกรก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีสำหรับวันที่4วันที่5เพราะมันจะได้ตำแหน่งหลายอย่างเกิดขึ้นยิ่งถ้าใครเกิดลัคนามังกรแล้วด้วยเนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่มันจะได้1จันทรุสุริยา2นะครับเกณฑ์จตุสดายจตุสดม3เนี่ยพวกดอกพิกุลมันก็มานะครับ4องค์เกณฑ์5อุดมเกณฑ์6ปทุมเกณฑ์โอ้โหเกณฑ์ดีเพียบผมว่าใคร ชาวลัคนามังกรเนี่ยสองวันนี้พุ่งในดวงชะตาแต่ในภาพรวมแล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดีก็ยังคงเป็น4แก่ดวงชะตาก็ถือว่าเป็นดาวปทุมเกณฑ์อยู่กับคุณเป็นปีเรื่องของการเรียนการศึกษาการใฝ่หาความรู้เข้าหาผู้ใหญ่นะครับไหว้ครูบาอาจารย์ได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดีแนะนำวิชาความรู้ที่เป็นของจริงให้ไม่ถูกหลอกไม่ถูกลวงแล้วตอนนี้เพราะดาวราหูเขาโยกย้ายออกมาในขณะเดียวกันเรื่องความรู้เนี่ยคุณก็เริ่มพัฒนาตัวเองขึ้นมาการใช้วิชาความรู้ความสามารถก็จะเป็นที่ยอมรับประจักษ์ขึ้นสิ่งที่ได้เรียนรู้มาก็มีโอกาสที่จะได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์จริง เรื่องของเงินทองโอ้โหแน่นอนดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในเรือนของการเงินโอกาสหาเงินหาทองก็ง่ายแสนง่ายกว่าใครเขาหรือว่าง่ายกว่าคนอื่นเขานะครับขอให้คุณปรับเปลี่ยนตัวเองสักหน่อยหนึ่งเพราะลัคนามังกรดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ไอ้เปลี่ยนทีนึงมันยากมันดูเสมอต้นเสมอปลายให้ปรับเปลี่ยนนิดนึงให้มันเข้ายุคสมัยหน่อยเดี๋ยวโอกาสทางเงินทองจะเกิดสภาพคล่องดีขึ้นในขณะเดียวกันเรื่องราวของความรักในช่วงนี้ผมว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนรักจากแดนไกลจากต่างประเทศหรือไปท่องเที่ยวเดินทางไกลแล้วพบเจอกันเจอที่วัดก็ได้นะครับมีบุญเสมอกันก็เป็นไปได้ในขณะเดียวกันในเรื่องของลูกน้องช่วงเดือนนี้ถือว่าลูกน้องเนี่ยได้ดังอกดังใจเรียกว่าลูกน้องได้คนที่มีความสามารถมาใช้งานเรื่องราวของหน้าที่การงานผมว่าเดือนนี้เนี่ยคุณต้องทำงานเดินทางด้วยสามได้งานจากที่ไกลเช่นคุณอยู่พิษณุโลกแต่ได้งานที่เชียงใหม่หรือใครที่อยู่นะครับเช่นคุณอยู่สุราษฎร์ธานีได้งานที่กรุงเทพมันจะได้งานจากแดนไกลอย่างนี้จริงๆแนวโน้มค่อนข้างจะมาแล้วแถม ได้งานทีเนี่ย ผมว่าได้เงินก้อนอยู่เหมือนกันนะครับเป็นโปรเจกต์หนักหน่วงเอาอยู่จากเดิมทำงานได้ทีละพัน 2,000รอบนี้ก็เผลอได้หมื่นแนวโน้มมันเป็นอย่างนั้นหรือว่าเรื่องราวของความรักผมว่าจากเดิมที่โสดๆอยู่แหมเดือนนี้ผมว่าเผลอๆจะได้ลงเอยหรือความรักเริ่มมีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จหรือว่าเริ่มพบคนที่ถูกตาต้องอกต้องใจเริ่มคุยในทิศทางเดียวกันภาษาเดียวกันหน้าที่การงานก็ยิ่งดีความรักก็ยิ่งดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีดูแล้วเนี่ยโอ้โหเดือนนี้เนี่ยลัคนาราศีมังกรแทบไม่มีอะไรเสียเลยถือว่าเป็นมุมที่ดีแทบจะเกือบ 80-90% แต่มีเสียอยู่มุมนิดเดียวนะครับในเดือนนี้ก็คือเขาบอกว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายพรรคพวกเนี่ยอาจจะนำภัยมาให้ดังนั้นใครที่ชักชวนในช่วงนี้เนี่ยเขาอาจจะแฝงด้วยประโยชน์แฝงด้วยเล่ห์หรืออุบายหรือผลประโยชน์ที่เขาจะมาในวันข้างหน้า ชาวลัคนามังกรระวังแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับเรื่องอื่นผมว่าเป็นไปจังหวะทิศทางที่ถ้าพูดถึงภาพรวมบทสรุปการเงินการทองก็ดีความรักก็ดีหน้าที่การงานก็ดีสุขภาพก็ดีโอ้โหภาพรวมดีแถมได้งานจากแดนไกลโอกาสดีอีกโอ้โห ระวังเรื่องของเพื่อนฝูง เขาจะแฝงด้วยผลประโยชน์หรือใครก็ตามวงสังคมที่คุณได้ใกล้ชิดในช่วงนี้อาจจะมีเล่ห์เพทุบายมาแฝงให้คุณควรระวัง1เดือนนะครับอันนี้เป็นบทสรุปลัคนาราศี มังกรในเดือนพฤศจิกายน 2566 ครับ ตอนนี้นะครับ มีคอร์สเปิดหลักสูตรสอนออนไลน์ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์แบบ ละเอียดเจาะลึกนะครับแต่กังวลว่าเราไม่มีพื้นจะเรียนรู้เรื่องไหมเอาหัวไปเป็นประกันคุณเรียนรู้เรื่องแน่คอร์สนี้นะครับหลักสูตรที่เราได้เปิดสอน คุณสนใจคุณสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ สอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานจนมีพื้นฐาน แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าใครที่มีพื้นฐานองค์ความรู้อยู่บ้าง คุณมาเรียนคอร์สนี้คุณจะเข้าใจหลักสูตรมากขึ้น คุณจะเข้าใจเรื่องของโหราศาสตร์มากยิ่งขึ้น และคุณจะเข้าใจในรายละเอียดต่างๆ มากขึ้น สามารถที่จะมีความรู้ป้องกันการถูกหลอก หรือสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มาก ในหลักสูตรเราเนี่ยสอนตั้งแต่ไม่มีความรู้ปูพื้นฐาน มีภพตนุกดุมภะการเงินการทอง หรือว่ารวมไปถึงเรื่องของพื้นฐานการวางฤกษ์ก็ปนในนี้ด้วยนะครับ ในเรื่องของพวกลูกพิษต่างๆ มันเป็นพื้นฐานหรือบาดฐาน เพื่อจะก้าวขยับเข้าไปสู่ในเรื่องของฤกษ์อีกด้วย มันจะเป็นหลายส่วนประกอบกัน แต่รับรองว่าใครที่ไม่มีพื้นโหราศาสตร์เรียนหลักสูตรนี้ได้อย่างแน่นอน หรือคนที่มีพื้นโหราศาสตร์มาเรียนหลักสูตรนี้ ผมว่าคุณจะเข้าใจได้อีกเยอะ พอคุณเข้าใจแล้วนะครับ เวลาผมพยากรณ์ 12 ราศีแล้วคุณฟังคุณจะได้เคล็ดลับเพิ่มเติมต่างๆ มากมายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณสามารถนะครับชำนาญการขึ้นแล้ววันหน้าจะใช้ดวงชะตาไปช่วยเหลือคนนะครับผมหรือว่านำไปช่วยเหลือครอบครัวคนในครอบครัวช่วงนี้ควรลงทุนช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินทางช่วงนี้ทำกิจการได้ดี สามารถที่จะส่งผลให้คุณสามารถทำอย่างนั้นได้ ก็ถือว่านะครับวิชานี้เป็นวิชาที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้กับทุกๆคนทุกๆท่าน ใครสนใจนะครับก็สแกน QR code นะครับข้างล่างนี้ แล้วก็มาเจอกันมาเรียนกันนะครับ